สุดยอดปรมาจารย์ต่อสู้ในสถาบัน EP ที่11ถึง EP ที่20เอาละ่ะเรากับชั้นเรียนกันเถอะได้เวลาเรียนแล้วบ้าจริงเวลาของคุณหมดลงแล้วนั่นคือสิ่งที่คุณควรจะได้รับหากเขามีความตั้งใจที่จะสร้างแก๊งนะฉันจะอาสาเป็นลูกน้องเขาเอง เย่ yeah, จิ้งเฉินดูหล่อมากเลยฉันคิดว่าฉันคงจะตกหลุมรักเขาแล้วอ่ะฉันควรทำยังไงอ่ะฉันไม่รู้ว่าอะไรกำลังรอเขาอยู่ถ้าครูซูซานดูเขาแล้วก็ฉันหวังว่าเขาคงจะไม่ทำอะไรงโง่ๆนะนักเรียนเย่ yeah, จิ้งเฉินต่อสู้กับครูในโรงเรียนการกระทำนี้เธอรู้ไหมว่าอาจจะทำให้เธอถูกไล่ออกจากโรงเรียนได้อย่างไรก็ตามการกระทำครั้งแรกของไลกี่นั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ครูไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกความผิดพลาดของผม มันก็เป็นเรื่องของผมเฮ้ยฉันพูดไม่ออกแล้วไปอธิบายสถานการณ์ด้วยตนเองเธอนั่งลงสิที่นี่ฉันมีชาอู่หลงอยู่ถ้าเธออยากจะดื่มก็ทำเองเลยฮฮิฮ <c oughs> ลุงชิวรู้ได้ยังไงว่าชาอู่หลงเป็นชาโปรดของผมเลยนะแน่นอนฉันรู้จักเธอกับตะแก่นั่นดีพูดตามตรงผมชอบบรี่ฮ่องกองมากกว่าซิก้าอีกนะ ดูเหมือนว่าอยู่ที่นั่นเธอจะได้รับประสบการณ์มากมายเลยนะตอนนี้เธอถึงเปลี่ยนไปมากเลยฉันขอบอกเธอเลยนะถ้าเธอจะอยู่ที่โรงเรียนเธอก็ต้องปฏิบัติตามกฎหยุดสร้างปัญหาได้แล้วเพราะสิ่งเหล่านี้จะทําให้พ่อของเธอลาคาญยังไงล่ะเขาเป็นคนอเมริกาอเมริกาอะไรเมื่อหนึ่งปีที่แล้วในสนามรบสหายของฉันถูกทรมานโดยทหารรับจ้างของอเมริกายิ่งไปกว่านั้นฉันยังไม่ชินกับนิสัยที่แสดงออกแบบนี้ไลกินั้น ต้องทนกับความทุกข์และความยากลําบากอยู่บ้างนั่นเป็นสาเหตุที่เขาประพฤติตัวรุนแรงแต่ทุกอย่างเรียบร้อยดีเพราะฉันได้ส่งคนของฉันไปจัดการแล้วเธอควรจะตระหนักถึงสถานการณ์แบบนี้มากขึ้นนะอย่างน้อยในอนาคตฉันก็ไม่อยากให้เกืดฉากนองเลือดขึ้นในโรงเรียนของฉันเธอเข้าใจใช่ไหมโอเคถ้านั่นคือสิ่งที่ลุงต้องการฉันก็ไม่มีข้อโต้แยง้งใดๆดีมากตอนนี้เธอก็ไปได้แล้วอย่าลืมที่จะบอกพ่อของเธอให้ฉันล่ะได้เลย ฉันไปก่อนนะลุงลากนเอาละพระครูไลกี่ไม่ค่อยสบายเขาจึงลาออกและกลับบ้านเกิดของเขาโรงเรียนของเราจะจัดสรรการสอนภาษาอังกฤษแบบใหม่ให้พวกเธอในไม่ช้านี้ดังนั้นสำหรับตอนนี้ก็ศึกษาด้วยตัวเองไปก่อนนะแน่นอนเขาคงรู้สึกไม่ดีตั้งแต่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก <laughs> บ้าจริงเขาสมควรได้รับมันแล้ว การมีภูมิหลังของครอบครัวถือว่าเป็นสิทธิพิเศษหากชาติก่อนหน้านี้ฉันเป็นแบบนี้บ้างแล้วก็อะไรอะไรก็คงจะดีขึ้นแย่จริงฉันฉันชื่อห่วงฟานยี่เฟยฉันขอเป็นแฟนคุณได้ไหมอะไรนะก็อย่างที่บอกไปฉันอยากเป็นแฟนของคุณคุณโสดไหมล่ะโสดสิ <at> ก็ดีแล้วนี่คะ่ะเยนี่ชอบทำตัวระริกฤีเข้าหาผู้ชายก่อน <แ lightweight. S 1> จนตัวเองดูไรค้ค่าคุณทั้งหล่อทั้งดูดีจะไปตกหลุมเธอเชียวล่ะคุณรู้ไหมว่าเธอมีผู้ชายกี่คน สาวๆสมัยเนี้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยหรือว่าเรามันหล่อมากเกินไปวะผู้หญิงคนนี้ดูน่ารักมากแต่เธอต้องการจะมาเป็นแฟนของฉันเหรอโดยที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ยนะเฮยแย่จิ้งเฉินสุดหล่อของฉันคุณจะว่าอะไรไหมถ้าฉันอยากจะเป็นแฟนกับคุณฉันทั้งเก่งมีความสามารถและก็ซื่อสัตย์อีกด้วยนะมวะัวเออจิ้งเฉินอย่าไปฟังพวกเธอนะอยู่ที่นี่ฉันเป็นผู้หญิงที่ดูมีค่าที่สุดแล้วอืม มีบางอย่างผิดปกติทำไมมันถึงได้ง่ายและดูราบรื่นขนาดนี้เธอก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ดูน่ารักและเธอยังเป็นผู้เริ่มก่อนต้องมีแผนสมรู้ร่วมคิดอะไรอย่างแน่ปล่อยให้ตัวเองโสดอยู่คนเดียวเดี๋ยวก็มีสาวฮอตอย่างคูซูอีกมากมายรอเช่นอยู่ขอโทษด้วยนะเช่นสัญญากับแม่เอาไว้ว่าเช่นจะไม่เดทกับใครก่อนที่เชนอายุจะครบ18ปี ถ้าจะเป็นได้คุณก็เป็นได้แค่สาวคนสนิทของฉันแต่คงไม่มีความโรแมนติกหรอกนะแต่ในทางกลับกันก็จะไม่มีใครในโรงเรียนนี้ที่กล้ามาแตะต้องเธอแม้แต่ปลายเส้นผมตกลงค่ะเยะจิ้งเฉินเป็นเรื่องง่ายมากที่ห่วงฟานจี้เฟยจะชอบผู้ชายแบบนั้นเธอสารภาพต่อหน้าผู้คนมากมายเธอต้องการอะไรกันแน่ฟานจี้เฟยเธอทำอย่างนั้นได้ยังไงเย่จิงเฉิน ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไปคุณต้องเหนื่อยแน่คุณไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนมัธยมยุนหลงแห่งนี้มีมังกรซ่อนอยู่เป็นไปได้ไหมว่าคนที่อยู่ในชั้นมัธยมหลอนั้นไม่ได้อยู่ในความคิดเขาเลยจางเทียนป๋อคุณมาที่นี่ได้ยังไงฉันมาที่นี่เพื่อพบมู่หลงหลงคู้มั่นของฉันจางเทียนป๋อระวังคำพูดของคุณด้วยฉันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณขอโทษนะจางเทียนป๋อนี่คือห้องสิบไดโปลดออกไปด้วยกวนทิง้งทิ้งเป็นไปได้ไหมว่า ฉันไม่ได้สนใจคุณคุณเลยรีบเดินตัดสินใจบอกตามตรงคุณสวยมากแต่ตอนนี้มันช่วยไม่ได้แล้วมู่ลงหลงกับฉันเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กและเราก็ยังรู้จักกันอีกด้วยดังนั้นฉันจึงต้องแต่งงานก,นกับเธอคุณไม่ต้องกังวลเธอยังเป็นนางบำเรอของฉันได้แล้วเธอจะว่ายังไงืมอ,ออกไปเดี๋ยวนี้นะผู้ชายคนนี้เป็นใครทำไมถึงไม่เคยเห็นหน้าเลยดูเหมือนว่ามู่หลงหลงกับคนอื่นๆจะไม่ชอบเขาเลยนะ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะหาเพื่อนต้องสอนบทเรียนให้เขาซะแล้วเย่จริงฉันคุณหล่อเกินไปแล้วนะมึงเอินว่าคุณเข้ามาอยู่ในใจฉันแล้วขอโทษกวนทิงๆเดี๋ยวนี้นะแล้วก็ออกไปซะหืมอไอ้บ้าแกเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมไม่รู้จักฉันเรื่องไงเป็นเขาอีกแล้วทำไมถึงต้องชอบโชว์อยู่เสมอ ทุกคนต่างก็รู้จักหมูหลงงดีแต่ฝ่ายตรงข้ามนั่นคือจางเทียนป๋อนะฉันอยู่ที่โรงเรียนนี้เจ้าหงที่มีความสามารถด้านพลังมากที่สุดก็กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลดังนั้นตอนนี้ฉันก็ไม่มีโอกาสชนะได้เลยแกคิดว่าจางเทียนป๋อมีโอกาสชนะไหมวะ <laughs> จางเทียนป๋อแข็งแกร่งกว่าลยกี่อีกนะเขาจะสู้ทั้งหมดได้ยังไง แ, plane. <S <S แม้ว่าฉันอาจจะพ่ายแพ้แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยและก็ยังด uh> ีกว่าที่จะถูกมองว่าเป็นคนขี้ขาดเทอูยางจุนเขากำลังจะทำอะไรอ่ะเขากำลังจะต่อสู้กับจางเทียนป๋อหรือเปล่าโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วพูดขอโทษเธอแล้วออกไปซะไอ้บ้าเอ้ฮะเขาดูถูกผิดคนซะแล้วบอสบอสคุณโอเคไหมทำไมถึงยังยืนอยู่ตรงนั้นล่ะเอาชนะมันเดี๋ยวนี้ครับบอสหอฮะ ย่าบ้าเอ้ยทุกคนเอาเลยจัดการพวกเขาฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมดหือผู้ชายคนนั้นพูดว่าจะจัดการทั้งหมดและคุณก็ยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่ต้องทําอะไรเลยฉันควรจะพูดอะไรบางอย่างนะเชนไม่จําเป็นต้องสอนอะไรพวกคุณเชนขอโทษอย่างจริงใจควรทิ้งทิ้งเชนขอโทษเชนผิดไปแล้วเชนไม่ควรดูถูกคุณมันเป็นความผิดของเชนเองจากนี้ไปเชนสาบานว่าจะไม่ทําแบบนี้อีก ไม่เป็นไรต่อไปขอแค่อย่ามาชั้นเรียนของเราอีกก็พอเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วฉันจะไม่รบกวนอีกขอบคุณนะขอบคุณนะเยจิ้งเฉินแต่ในฐานะที่ฉันเป็นผู้ตรวจสอบฉันหวังว่าในอนาคตคุณจะไม่ก่อกวนในชั้นเรียนของเราอีก <c oughs> ยินดีไม่ว่าจะเป็นใครคุณก็ยังเป็นผู้ตรวจสอบสินะหาคุณถูกลังแกเราก็ไม่ควรนับถือใครในการ,รเผชิญหน้ากับผู้อื่นแม้ว่าจะต่างลำดับชั้นฉันจะจัดการห้องเดี๋ยวนี้แหละ คุณกำลังรออะไรอยู่ให้ความร่วมมือหน่อยสิเป็นไปได้ไหมว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะชอบใช้พลังจริงๆการแข่งฟุตบอลเป็นยังไงบ้างก็ดีทีมของเรามีสมาชิกที่แข็งแกร่งมากฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะสนใจคําเชิญฉันตกใจมากที่เขาถามกลับมาฉันก็เหมือนกันทุกครั้งที่ต้องอเผชิญหน้ากับเขาฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้ฉันจนเป็นยาแล้วเย่จิง้งเฉินเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่ทําไมหลังของคุณถึงเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ฉันใช้ชีวิตในสนามลบที่ต่างแดนนะฉันก็เพิ่งกลับมาแล้วตาแก่ก็พาฉันมาที่นี่ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วคุณล่ะอืมฉันก็ด้วยไปกันเถอะเกมนี้คุณเดิมพันไหมแน่นอนถ้าเราไม่ทํามันจะเกิดความบันเทิงได้ยังไงเราต้องพยายามอย่างหนักครั้งนี้เราจะเดิมพันหนึ่งพันอยู่วันสู้สู้เยจิงเฉันสู้สู้องซิสู้สู้เยจิงงฉันพยายามเข้าล่ะพวกนั้นมาทำอะไรอยู่ที่นั่น ฉันก็ไม่รู้ด้านันหวังลงห้องสิบนี่ที่เขานัดหมายกับเราอูปากพวกเรามาที่นี่ก่อนนะทําไมพวกเราต้องถอยออกไปด้วยบ้าเอ้ยมันเป็นความผิดของแกที่แกดันไม่รู้ว่าพวกเราจะมาสนามฟุตบอลแห่งนี้ออกไปให้ไกลาจากสายตาฉันซะไม่อย่างนั้นพวกแกจะโดนตีหยุดทําชั่วได้แล้วฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทะเลาะกับพวกแกออกไปซะ ไอ้บ้าเทียนอิงแกอย่าหลงละเริงกับพลังของลูกพี่แกจะดีกว่านะแม่งเ้ยแกบังทับไม่ฉันต้องทําแบบนี้จัดการมันให้ตายเถอะช่วยเขาด้วยวันนี้เขาเป็นคู่แข่งของพวกเรานะผู้ชายคนนี้ชื่อหลีเทียนอิงเขามาจากห้องสิบเอ็ดฉันได้ยินมาว่าเลยเหลาหงเป็นลูกพี่ของพวกเขาเขาก็เลยมักจะต่อสู้ที่โรงเรียนโดยไม่เกรงใจใครเขาเป็นคนก้าวร้าวมากกว่าจางเทียนป๋ออีกนะเขาชอบเรียกตัวเองว่าเป็นเยี่ยวของหยุนหลงเอ๋ เลยเลาโหเป็นเหี่ยวของยุนหลงงั้นเหรอเขาเนี่ยนะเดี๋ยวฉันจะตัดปีของเขาเองโอ้ให้ตายซี่แกกล้าทำร้ายคนของฉันวันนี้ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆเขาบ้าไปแล้วเอพวกเราอยู่ในโรงเรียนดังนั้นฉันจะไว้ชีวิตพวกแก เราแมตต์นี้น่าจะปล่อยผ่านนะขอเลื่อนเป็นวันอื่นได้ไหมอืมโอเคดูเหมือนว่าวันที่แสนสงบสุขของโรงเรียนจะถูกทำลายไปแล้วเย่ yeah, จริงเฉินวันนี้เราได้ไปยุ่งกับปีสองมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้ตอนนี้พลังเราน่าจะต่อสู้กับพวกเขาไม่ได้คุณมีความคิดเห็นอะไรไหมโอ oh, โรงเรียนนี้ดูเหมือนว่าจะมีแก๊งมากมายเลยนะ แน่นอนผู้ที่ถือว่าแข็งแก่งที่สุดในโรงเรียนของเรารู้จักกันในนามห้าผู้ยิ่งใหญ่แห,ห่งยุนหลงหลีเทียนอิงปีสองจางเทียนป๋อลู่เวสวยซ่งลิวติงหลงปีสและเฉาเจียแล้วก็ในโรงเรียนมัธยมยุนหลงนี้ยังมีอีกคนที่มีชื่อเสียงในฐานะเซียงหยูเซิร์ซีเทียนซ่งแค่นี้ก็สู้เขาไม่ไหวแล้วกรณีของจางเทียนป๋อกับหลีเทียนอิง ยังพอที่จะเอาชนะได้ถือว่าเป็นบอสใหญ่ไหมคุณควรที่จะเตือนคนอื่นให้ยอมแพ้เร็วๆนี้ไม่งั้นเขาจะเสียใจในภายหลังแค่ชื่อเสียงเดียวในโรงเรียนมัธยมหยุนหลงก็พอแล้วทุกคนก่อนอื่นเรามาเชียร์ให้กับหวงฟานยี่เฟยกันเถอะถ้าไม่มีเธอเราก็คงไม่มีปาร์ตี้นี้ขอบคุณหวงฟานยี่เฟยเชียร์ เย่จิ้งเฉินสิ่งที่คุณพูดก่อนหน้านี้เราควรจะรวมแก๊งทั้งหมดในโรงเรียนมัธยมยุนหลงเข้าด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่เท่านั้นบันจะไม่ยากไปหรอในที่สุดเย่จิ้งเฉินก็ดีกับคนอื่นๆคนอื่นๆนั้นเอาแต่กินกับกินเสี่ยหลงแม้แต่เลยเหลาหูยังลังเลที่จะ,ะเผชิญหน้ากับเย่จิ้งเฉินฉันรู้สึกว่าคนเหล่านี้ก็จะเป็นแค่กุ้งปลาเล็กๆเ,เท่านั้นลูกพี่หูได้ประกาศแล้วว่าอย่ายุ่งกับเย่จิ้งเฉินมิฉนั้น เขาจะไม่ช่วยอะไรคุณในเรื่องนี้เลยโดยพื้นฐานแล้วเราคิดว่าเย่จิ้งเฉินน่าจะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่อย่างไรก็ตามลีเทียนเองก็เป็นหนึ่งในคนของเลยเหลาโฮจางเทียนป๋อก็มีบริษัทของเทียนป๋อคอยซัพพอร์ตอยู่และยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแก๊งของเฮียหลงอีกฉันเสียวหลงภารกิจของคุณก็คือแจ้งให้พวกเขาทราบว่าพวกเขาควรยอมแพ้ไปซะฉันจะจัดการที่เหลือเองเข้าใจใช่ไหมเข้าใจดีเอาละได้เวลาปาร์ตี้แล้วเชี่ยเช่ จิงเฉินเย่ yeah, จิงเฉินงั้นพวกเราไปเรียนก่อนนะโอเคงั้นฉันจะหาที่พักให้ฟานยี่เฟยแล้วฉันก็จะตามไปเย่ <Yeah. S 1> นั่นมันมู่หลงหลงนี่พวกเธอเพิ่งมางั้นเหรอ yeah, แย่เราเธออาจจะเข้าใจผิดฮ่า <Huh. S 1> ไม่มีใครอยู่ที่นี่เพียงแค่ไปจุดนั้นคุณรู้ไหมว่าฉันเมาเหล้าน่ะเธอมีปัญหาอะไรอยากให้ช่วยไหมย,ยังไงคุณรู้ได้ยังไง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเจอเธอฉันก็เห็นเธอขมวดคิ้วตลอดเลยและความโศกเศร้าที่สะท้อนผ่านดวงตาของเธอมันก็แสดงให้เห็นชัดเจนดังนั้นฉันจึงคิดว่าเธอน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างคุณคุณจะทำอะไรเธอมาหาฉันไม่ใช่เพราะเธออยากจะใกล้ชิดฉันนั่นหรอคุณอยู่แก๊งอะไรไม่ฉันไม่มีแต่ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉันในฐานะเพื่อนหรือพี่น้องฉันก็จะพยายามช่วยอ,อย่างเต็มที่ มันไม่มีประโยชน์หรอกฉันยอมรับว่าคุณต่อสู้เก่งมากและคุณก็ยังมีออร่าที่น่ากลัวมากด้วยแต่คนที่พ่อของฉันไม่พอใจก็คือหัวหน้าของแก๊งหลงหูกูซิงปัญหาของฉันสามารถแก้ได้โดยกนอุบายเท่านั้นแก๊งเฮลุงเหรอฉันอยากจะแก้แค้นให้พ่อของฉันเมื่อพ่อของฉันได้ร่วมทําธุรกิจกับแก๊งนี้เขาก็ไม่พอใจปรมาจารย์กูซิงเขาถูกทําร้ายด้วย37กระบวนท่าตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลแม้จะพึ่งตํารวจก็ไร้ประโยชน์ กูซิงใช้คนของตัวเองมารับผิดทางอาญาแทนตัวเองและตัวเขาเองก็รอดพ้นจากกฎหมายได้แล้วทำไมเธอถึงคิดว่าฉันต้องอยู่ในแก๊งละ่ะฉันได้ยินกั้ยหยันจิ้งและคนอื่นๆพูดว่าคุณมีรอยสักและรอยแผลเป็นมากมายดังนั้นฉันเลยคิดว่าคุณอยู่ในแก๊งอะไรสักอย่าง <laughs> ฉันไม่ได้มีแก๊งแต่ถ้าเธอเห็นด้วยและตกลงตามเงื่อนไขของฉันฉันก็สามารถช่วยเธอแก้แคนได้ ฉันมีญาติที่แข็งแกร่งมากเขาต่อสู้ร่วมกับฉันมาหลายครั้งแล้วฉันจะถามเขาให้แล้วเงื่อนไขคืออะไรล่ะก็แค่อุ่นเครื่องบนเตียงของฉันอะไรอุ่นเครื่องบนเตียงของคุณคืออะไรก็หมายถึงนอนกับฉันยังไงล่ะอีป้าไปให้พ้นนะนี่มันกลางวันแสกจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนมาได้ยินเราสองคนคุยกันเธอตกลงใช่ไหมมาดูกันแล้วฉันจะคิดบัญชีเนื้อหาในแต่ละวันทำไมฉันถึงไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ บ้าเอ้ยอะไรวะทำไมถึงได้โทรมาตอนนี้ไงพี่เฟิงพี่ยังติดต่อกับสาวๆของพี่อยู่ไหมบอสบอสนี่คุณกลับมาแล้วเหรอคุณอยู่ที่ไหนฉันจะไปรับคุณหูป,ปากฉันม่เรื่องจะถามว่ามาสิพี่รู้จักกูซิงไหมหัวหน้าแก๊งเฮยหลงเหรอใช่ฉันเคยพบเขาเป็นบางครั้งแต่เราก็ไม่เคยคุยกันจริงจังขนาดนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอ มันเกิดอะไรเขาทําให้คุณขุนเคืองงั้นเหรอให้ฉันส่งคนไปจัดการแก๊งของเขาเลยไหมไม่จําเป็นก็แค่ส่งหัวหน้าไปบ้างคนอื่นๆเป็นไงบ้างหลังจากไปต่างประเทศลุงเย่ก,ก็ลาออกจากแก๊งเราไปแล้วส่วนใหญ่ก็ทยอยออกไปตั้งแต่ปีที่แล้วเรรหลาลูฆ่าคนแล้วก็หนีไปต่างประเทศด้วยส่วนเหลาชีก็ก่ออาชญากรรมเขายังได้รับโทษอยู่เมื่อเร็วๆนี้ฉันหยุนหลงและหยุนบาก็ได้เปิดบาร์ที่หยุนหลงสตีสเพื่อดำเนินชีวิตต่อ พวกคุณนี่มันไม่รู้อะไรจริงๆเลยคุณช่วยบอกเราลูกให้เขามาช่วยฉันหาวิธีช่วยเขาให้ได้และปล่อยให้เราชี้เป็นหน้าที่ของฉันเองจําไว้สอดแนมทุกการเครื่องไหวของกูซิงและคนของเขารอการติดต่อกลับไปของฉันเรล่าวูเรลา่าบ้าเร็วเข้าตื่นได้แล้วฉันกลับมาแล้วตอนนี้เรามีธุระต,ต้องทําฮัลโหลนั่นใครลุงเจิงนี่ฉันเองฉันมีพี่ชายคนหนึ่งอยู่ในคุกฉันอยากจะช่วยเขาออกมาจากที่นั่นฮ่าฮ่าฮ่าฮจบบ้า เจ้ากลับมาบ้านแต่ไม่ได้มาเยี่ยมข้างั้นหรือแต่ตอนนี้ก็มาขอความช่วยเหลือเหรอบอกมาสิเขาชื่ออะไรหวังเสี่ยวโหหรือเหล่าฉีได้เลยคอยดูฉันทำให้เขาช่วยคุณได้เข้ามาจูบฉันสิฮะแย่จริงฉันไอสารเลวอย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> บ้าจริงฉันไม่ได้มาที่นี่หลายปีแล้วสถานที่นี้ก็กลายเป็นสถานที่ที่วุ่นวายมากบัตเซอร์สองขวดน้องชาย คุณเป็นนักเรียนไม่ใช่เหรออะไรนะนักเรียนไม่ได้รับอนุญาตงั้นเหรอเรื่องนี้ฉันก็ไม่แน่ใจคุณอายุถึง18หรือยังละ่ะคุณจะดื่มกับฉันไหมโอเคคุณเมาแล้วยับยั้งตัวเองหน่อยสิคุณเป็นผู้หญิงที่สวยมากดื่มคนเดียวแบบนี้อาจทําทให้คุณตกอยู่ในอันตรายได้มันไม่เกี่ยวกันหรอกยังไงแล้วสำหรับฉันผู้ชายพวกนั้นก็หรือฉันจะให้ความรักกับคุณละ่ะบ้าจริง เป็นไปได้ไหมว่าฉันจะเป็นเสือผู้หญิงเมื่อเร็วๆนี้ฉันก็เลือดร้อนพุ่งพานอยู่ตลอดเวลาสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันดังนี่มาได้เวลาจริงๆให้ตายสิผู้ชายคนนั้นคือใครไม่รู้ไม่เคยจะเข้ามาก่อนเลยเหตุผลที่เธอเดื่มมากขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอถูกดูมินสินะแม้ว่าเยจิ้งเฉินไม่ใช่ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษแต่แน่นอนว่าเขาก็ไม่น่าจะเอาเปรียบผู้หญิงที่อ่อนแอได้คุณยังไม่เมาเดี๋ยวฉันจะเอาใจคุณแน่นอน แต่ตอนนี้คงเป็นฉันเด็กน้อยคนนี้จะดูแลคุณเองผู้ชายทุกคนก็เหมือนกันมาไกลถึงที่นี่ก็เพื่อที่จะมาทําตัวเท่หากคุณต้องการมีเซ็กกับฉันก็บอกมาเลยเช่นเกียรติคนโกหกที่สุดบ้าจริงเรื่องนี้มันก็เกินไปผู้หญิงคนนี้ชอบคนอื่นอย่างรวดเร็วและไม่คาดคิดว่าเธอจะเข้าประเด็นเลยนี่คุณคุณจะว่าอะไรไหมถ้าฉันอยากจะดื่มกับคุณไอ้บ้าไอ้สารเลวฮ่าฮ่าฮ่าเช่นทนไม่ไหวแล้วออกไปนะ เล้วเข้าถึงตายฉันแล้วไปเธอไปซะบาปไปแล้วแกเป็นใครเงั้นเหรอผู้หญิงที่เล่าร้อนแบบนี้มีรสสนิยมชอบเด็กๆเ,เรื่องไงให้ตายเธออย่ามายุ่งกับธุระของฉันวันนี้แกโชคดีแล้วฉันอารมณ์ดีดังนั้นฉันจะไว้ชีวิตแกให้ตายเถอะทุกคนจัดการมันตีเฟิงชื่อเล่นตีเฟิงตีเฟิงลัวตงหลินชื่อเล่นราชาหมูอ้วนคุณเฟิงคุณต้องช่วยฉันนะ ฉันนี่คุณจริงๆเหรอไงลาบ้าฉันกลับมาแล้ว